สวัสดีครับพี่น้องปองปาย เอฟ ซี ของป๋าจอนทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ วันนี้ทีมงานป๋าจอนกับพอทองคำแล้วก็เสียถาจะได้ออกเดินทางไป เที่ยวหากินกาแฟกาแฟด้วยครับเด้อตอนนี้อยู่ทงไทยทองหน้าอยู่นะครับถนน กะ สายบ้านเกาะบรเพชรเตาถ่านนะครับกันจูซับบอดไปพุ่นนะครับเนาะไปรีเพจไปเบิ่งที่พอทองคำบุญเป็นยังไงทางเป็นทาง
ทางคอนกรีตเป็นบ่ท่าน
แม่นว่าจีดอย่างดีเลยครับ
โอ้
เนี่ย
ไหหน้าเป็นบ่นี่
ไอ้หน้าครับมีดามมาตรฐาน
ห่วยไหหน้าจังได๋ก็มีคอนกรีตป๋าจอน
ก็เนี่ย โอ้
นั่นน่ะเทวดา
กันเลิศแล้วไปยังสี่แล้วเนาะครับธรรมดาล่ะ
แม่นบ่ ปลายังจึงพึ่งอยู่หุ่นสูงๆหุ่น
ป้าอ้อยป้าอ้อย
โอ้ยที่นั่น
อืมอ้อย
ปลาโธ่
ครับดีสุดยอดเลย แน่นอนแน่นอนไปเด้อครับเด้อครับเมื่อดี โดนโดนมาพอกันก็พอทองครับก็เลยพากันออกมาหาเที่ยวขี่รถเล่นตามทองไทยทองหน้าเบิ้งเสียถาเบิ้งที่พุ่นอ่ะ คือทั้งหลังพุ่นอ่ะแพทย์กล่องไปเบิ้งแน่ให้มันครบคุณแน่
ปรับกล้องบ่ได้เด้
ครับครับเออ
ปรับเอาเพียง ปรับ
ว่าเอาโอเค
ปรับกลับแล้วเนาะ
เอา ติดแล้ววะ
ดีแล้ว
โอ้ตีเยอะตีเยอะเอ้ย
สวัสดีเฮ้ย
ครับ
โอเคมา
ครับสวัสดีครับทุกคนครับ
เอ อ
โอเค
เออ โอเคเอา
พูดถือกล้องโอเค
ผมถือกล่องเอาเบิ้งดิเป็นยังไงตรงไหนตรงมา
น้ำน้ำไหลมาที
เออ
เนี่ยน้ำโอ้โหเพียบเลยครับ
พูดดิ ทองคำเอ้ยพุ่นครับน้ำพี่น้องเอ้ยเขาเขียวปื้อเลยพุ่น
มันคือบ่เห็นตัวแดงนะ
นะครับ เนี่ย
โอ้โหเขางาม
ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับเมื่อนี้เดินทางมา กินลาบร้านยายห้องที่ กันจูเด้อครับเด้อนี่ครับเบิ่งร้านเพิ่นครับไปน้ำกันมื้อนี้มาพอต้องค่ำแล้วก็ มากับเสียถานะครับนี่บริเวณ
ไปแล้วแฟน
ร้านเพิ่นนะครับเนาะ
อย่าไปใกล้มันนะระเบิดตายแล้ว
นี่ ลาบขมต้มแซ่บนะครับทางไปชัยภูมินครสวรรค์นะครับเด้อนี่ ทางไปนครสวรรค์ชัยภูมิ นี่ครับ
ใครมีปัญหาบ่
เนี่ยร้านเพิ่นเดี๋ยวผมสิพาเขาไปเบิ่งครับ
ไม่มีปัญหาค่ะ
นี่ สุดยอดเลยครับ
มีแต่ปัญหาบ่
แมน
นี่นี่ครับแม่ค้าสวยได้มื้อนี้ มาส่งกันสวัสดีกล้องแน่
สวัสดีจ้า
นี่โอ้ยครบสวยครบงามครับ เอฟ ซี ทีมงานป๋าจอนชิดฮอดเด้เนี่ย ครับเพิ่นขายของอยู่พุ่นครับ
มาเข้าไปบนมาตัวตัวเขาบนมามันจะถือให้เข้าไปเลย
นี่
เดี๋ยวก่อนได้ไหมอ่ะ
เออสวยสวยสวยมื้อนี้ใส่เสื้อแดงนะ
วันนี้วันอาทิตย์
เออวันอาทิตย์ไปวัดมาเด้
มาแล้วก็มาอาบน้ำก่อนมื้อเช้าก็อาบแล้วมันบ่
มันแต่เช้าอยู่ว่าท่านได้เริ่มต้นหรอกโอ้มีฮอดสแกนตัวนี้แม่ก็ธรรมดาที่บ่ต้องทำเฮาบ่ต้องจ่ายเงินสดแล้ว เขาสแกนนะ
สแกนหน้าแม่ค้าไปพร้อม
บ่บ่เอาดอกสิคร้านไปเรียก
เฮ้โอ้ย
ที่ข้าใส่แดงเอ
บ่เฮาสิเอาเองเฮาสิเอาเอง
อเอาเอา
ใจบ่
ใจใจ ดีก็ยิ้มแย้มแจ่มใสปีเนี่ย
เออ
เดี๋ยวจะน้อยกว่าสงกรานต์ปีใหม่
เฮานี่สิสิสแกนเอาแม่ค้ามื้อนี้ละ ใจเกินร้อยบ่
เอามาเด้อครับเด้อพี่น้องผู้ใดเห็นคลิปนี้อยู่เด้อครับเด้ออยากสิมากินลาบกินก้อยซอยแซกะนี่แหละครับถนนอ่าชัยภูมินครสวรรค์นะครับอยู่ที่ยิ่งเยี่ยงกับตำบลกันจูเนาะครับร้านยายฮอง แซ่บแซ่บครับแซ่บตั้งแต่จานแรกยันจานสุดท้ายผมแม่นบ่
แม่นจ้าขอบคุณ
คันบ่แซ่บเด้ไปหาหมอ
แม่น
คันบ่แซ่บกับป่วยแล้วบ่ต้องครับ
แม่นแม่น
เอาโอเคครับนี่เดี๋ยวจัดไปเนาะครับเนาะ เอาโอเคโอเคไปเดี๋ยวเพิ่นสิดูแลเฮา
เข้าไปเข้าเข้าไปเลยครับเหตุการณ์ปกติรถตามไปเลยบ่ต้องเกรง
ยังไม่มีอะไรทำเลย
โอเคเพิ่นเก็บยูทูบให้
เออ
นะเรื่องเอา เอาแล้วพอต้องครับเนาะเอาละเดี๋ยวไปตัดต่อเอาอีกเข้าก็
มื้อ มื้อนี้ให้เป็นนางนางเอกช่องเลยมื้อนี้
นางเอกช่องมันนี่เป็นนางเอกช่องครับนี่เอาพอต้องครับเขามาหาจักหน่อยนะ เอ๊ะว่าได้อยู่ร่วมกันโดนเหรอถ่ายรูปโอเคครับโอเคครับโอเค มาแล้วครับซอยจุพี่น้อง
ครั้งแรกสตาร์ทกันถึงเรา
นี่มากินลาบ
ครั้งแรกสตาร์ทซะก่อนเดี๋ยวมันไปว่าได้เลยว่าสตาร์ท
ครั้งแรก
แซ่บ นี่ร้านยายฮองนะครับ โอเค เอาเป็นยังไงเนี่ย
ลาบจ้า
โอ้โหสุดยอดเลยครับ ไม่ค่าบอกว่าลาบเอาต้มคือบอกมามันครบซะที่เขาเดียวมาอีกถุงหนึ่งห้าหมูอยาก
เอา
นี่นะครับเด้อ
โทรศัพท์ลูกเต้าเราความไม่เคย ตาที่ไปไม่ต้องเลย
มาครับมากินข้าวมาเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยห้อง ทางเรียน ลมเดือนครับวะ แซ่บแซ่บแซ่บเลยเนาะ มามามา ผักขมต้มแซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ มาครับมากินข้าว
อย่างว่า
ฮะ
บางๆก็ดีเลย
เอาละ
ตัวดำหรือสองขีดวะ ฮะ
อืม
ตัวดำหรือสองขีด
อืมเอามันไม่แซ่บ
เขาติดมือว่ะ
มาพอต้องข้ามนัง
โอ้ย บ่พร้อมเลยมื้อนี้
กิน
ต้มน้ำบ่อาบแล้ว
อร่อย มาแล้วต้มขมมาแล้ว
โอ้ยมันเนื้อหนังสมบูรณ์เนาะ
โอ้ย
ไปดูตัวอยู่เห็นไหม
เขาได้เนี้ยพอ